สวัสดีครับ มาเจาะลึกข้อมูลกัน วันนี้เราจะมาสำรวจคำทำนายดวงของคนที่เกิดปีกุนนะครับ ในเดือนมิถุนายน 2568 เราอิงจากบทความทำนายดวงปีกุนมิถุนายน 2568 นี่แหละครับ เป้าหมายก็คือจะมาทำความเข้าใจแก่นสำคัญสำคัญจากไพ่ยิปซี4ใบที่เขาเลือกมา เอาละครับ เริ่มกันที่ใบแรกเลยไหมครับ ที่ว่าเป็นพลังงานหลักของเดือนนี้ คือไพ่ Temperance หรือไพ่ความพอประมาณ ดูเหมือนจะเน้นเรื่องการปรับสมดุล การผสมผสานอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ คือพลังงานของไพ่ Temperance เนี่ยนะคะ มันชี้ว่าช่วงนี้เป็นเวลาสำคัญเลยค่ะ ของการสร้างความกลมเกลียว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าชีวิตส่วนตัวก็ตามนะคะ คือความสามารถในการหาจุดกึ่งกลาง การประนีประนอมเนี่ยแหละค่ะ หรือว่าการหลอมรวมสิ่งที่มันอาจจะดูต่างกันให้มันเข้ากันได้ อันนี้คือหัวใจหลักเลยค่ะ ในช่วงนี้
ครับครับ การหาความสมดุลนี่เอง แล้วไพ่ใบที่2ล่ะครับ ที่บอกว่าสะท้อนสถานการณ์รอบตัว คือไพ่ Ten of Swords 10 ดาบภาพมันอาจจะดูน่ากลัวนิดๆนะครับ เหมือนแบบการสิ้นสุดความเจ็บปวด ตรงนี้ก็น่าสนใจครับว่าเราจะตีความมันยังไงดี
เคลียร์พื้นที่เก่าๆ ปิดฉากเรื่องเดิมๆนะคะ เพื่อเปิดทางให้สิ่งใหม่ๆ ได้เข้ามามากกว่าค่ะ
อ๋อ ครับครับเข้าใจละ คือเป็นการจบเพื่อเริ่มใหม่นั่นเอง ซึ่งมันก็นำไปสู่ไพ่ใบที่ 3 พอดีเลย ที่เป็นคำแนะนำใช่ไหมครับ คือ The Fool หรือไพ่คนโง่ ที่บอกให้เราเปิดใจ กล้าลองอะไรใหม่ๆ ก้าวออกจากกรอบเดิมๆ หรือบางทีก็ต้องเชื่อสัญชาตญาณตัวเองบ้าง เหมือนเป็นการผลักให้เราก้าวต่อไปข้างหน้า
ถูกต้องเลยค่ะ The Fool คือการเปิดรับโอกาสใหม่ๆ แบบอาจจะดูไร้เดียงสานิดๆ เนาะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ มันก็นำมาสู่คำถามสำคัญเหมือนกันว่า เราต้องระวังอะไรบ้างไหม ซึ่งในแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมา เขาก็เตือนไว้นะคะว่า แม้การกล้าเสี่ยงจะเป็นเรื่องดี แต่ก็ต้องไม่ประมาทหรือแบบหุนหันพลันแล่นเกินไปนะคะ ควรจะมีการไตร่ตรองอยู่บ้าง ไม่ใช่แบบกระโดดลงไปเลยโดยไม่มองอะไรเลยค่ะ
ครับ เป็นความกล้าที่ต้องมาพร้อมสติจริง ๆ ด้วยนะครับ น่าสนใจตรงที่ว่ามีทั้งการสิ้นสุดที่อาจจะดูหนัก ๆ หน่อย 10 ดาบ แล้วก็ตามด้วยคำแนะนำให้กระโดดไปสู่สิ่งใหม่ The Fool ทันทีเลย ดูเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านที่ท้าทายเหมือนกันนะครับ แล้วบทสรุปจะเป็นยังไงครับ ไพ่ใบสุดท้าย
ค่ะไพ่ใบสุดท้ายที่เป็นบทสรุปนะคะก็คือ Two of Wands หรือไพ่สองไม้เท้าค่ะ ใบนี้จะชี้ไปถึงช่วงเวลาของการวางแผน การมองไปข้างหน้า การเตรียมตัวเตรียมพร้อมสำหรับก้าวต่อไป หรืออาจจะเป็นการตัดสินใจเลือกเส้นทางใดเส้นทางหนึ่งค่ะ ทีนี้พอเราเอาไพ่ทั้ง 4 ใบมาเรียงร้อยกันดูนะคะ ก็จะเห็นภาพที่ชัดขึ้นในมิติต่างๆ ของชีวิตเลยค่ะ อย่างเช่นเรื่องการงานนะคะ ก็อาจจะต้องใช้ความสมดุลจาก Temperance นี่แหละค่ะ มาจัดการกับสถานการณ์เก่าๆ ที่มันจบไปแล้ว 10 ดาบ เพื่อที่จะได้กล้าเริ่มโปรเจกต์ใหม่ หรือหาเส้นทางใหม่ๆ The Fool แล้วก็วางแผนสำหรับอนาคตด้วย 2 ไม้เท้า
ครับครับ แล้วเรื่องเงินล่ะครับ น่าจะเชื่อมโยงกันได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ เรื่องการเงินก็อาจจะมีรายได้บางทางสิ้นสุดลงนะคะ 10 ดาบทำให้เราต้องบริหารจัดการอย่างรอบคอบมากขึ้น ใช้เหตุผลมากขึ้น Temperance พร้อมๆ กับการมองหาช่องทางใหม่ๆ The Fool แล้วก็ต้องวางแผนการเงินระยะยาวด้วยค่ะ 2 ไม้เท้า
อืม แล้วเรื่องความรักล่ะครับ ทั้งคนโสด คนมีคู่เลย
ความรักก็คล้ายๆกันค่ะ คือความขัดแย้งเก่าๆที่มีอยู่อาจจะจบลงไปได้ แล้วก็ต้องมาหาจุดสมดุลใหม่ในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะมีการเปิดใจเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ หรือก้าวไปอีกขั้นสำหรับคนมีคู่ค่ะ
ครับผม ส่วนเรื่องสุขภาพล่ะครับ มีอะไรน่าสนใจบ้าง
สุขภาพนะคะ ความเหนื่อยล้าจากปัญหาเก่าๆที่สะสมมา ก็อาจจะคลี่คลายลงไปได้ค่ะ10ดาบ ร่างกายอาจจะต้องการการพักผ่อน ต้องการปรับสมดุล แล้วก็การลองหาวิธีดูแลสุขภาพแบบใหม่ๆ ก็น่าจะดีเหมือนกันค่ะ
สรุปภาพรวมแล้วดวงชะตาปีกุนเดือนนี้ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางค่อนไปทางดีนะครับ แหล่งข้อมูลเขาให้ไว้ 65%สิ่งสำคัญเลยก็คือการสร้างสมดุล ยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น กล้าที่จะก้าวไปข้างหน้า แต่ก็ต้องอย่างมีสตินะครับ แล้วก็ไม่ลืมที่จะวางแผนสำหรับอนาคตด้วย
ค่ะ ขอเสริมอีกนิดนึงนะคะ ในแหล่งข้อมูลเขายังแนะนำเรื่องอัญมณีด้วยค่ะ ที่อาจจะช่วยเสริมพลังมาในช่วงนี้ได้ ก็จะมี Amethyst นะคะ ช่วยเรื่องความสมดุล การเยียวยา อันนี้ก็ตรงกับ Temperance เลย แล้วก็มี Agate ช่วยเรื่องความมั่นคง การปรับตัวรับมือการเปลี่ยนแปลงได้ดี และสุดท้าย Carnelian ค่ะ อันนี้จะเสริมเรื่องความกล้าหาญเหมาะกับการเริ่มต้นใหม่แบบ The Fool เลยค่ะ
โอ้โห ข้อมูลครบถ้วนเลยครับ สรุปแล้วเดือนนี้ของผู้เกิดปีกุนก็เป็นช่วงเวลาของการผสมผสานที่ น่าสนใจจริง ๆ นะครับ คือมีทั้งการปิดฉากบางอย่าง 10 ดาบ แล้วก็มีการเปิดรับสิ่งใหม่ๆ The Fool เข้ามา โดยมีกุญแจสำคัญคือการรักษาความสมดุล Temperance แล้วก็การมองไปข้างหน้าอย่างมีแผน 2 ไม้เท้า ก็ถือเป็นโอกาสให้ได้เรียนรู้ ปล่อยวาง และก็เติบโตไปอีกขั้นนะครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วก็เพื่อเป็นการกระตุ้นความคิดต่อนะคะ แหล่งข้อมูลเขาทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าสนใจ ชวนให้ลองนำไปคิดต่อดูค่ะ เขาถามว่าเมื่อต้องเผชิญกับสิ้นสุดของบางสิ่งบางอย่าง จะใช้ความกล้าหาญและความสามารถในการปรับสมดุล เพื่อเริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่ ที่นำพาความสุขและความสำเร็จมาให้ได้อย่างไร ก็น่าจะเป็นคำถามที่ดีให้ผู้ที่เกิดปีกุนหรือใครก็ตามที่กำลังเจอสถานการณ์คล้ายๆ กัน ได้ลองนำไปขบคิดดูนะคะ